อภินิหารหลวงปู่ศุขแปลงกายเป็นจระเข้ หลวงปู่ศุขเกสโรแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทเป็นพระเกจิอาจารย์ในตำนานที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดองค์หนึ่ง ในยุคเก่า เรื่องราวอภินิหารของท่านมีความเข้มข้นและหลากหลายเนื่องจากท่านมีความเชี่ยวชาญในวิชาอาคมและไสยศาสตร์หลายแขนงรวมถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับศิษย์เอกผู้ยิ่งใหญ่ อย่างพลเรือเอกพระบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ยครับคุณผู้ฟัง นี่คือเรื่องราวที่โดดเด่นของหลวงปู่ศุขครับคุณผู้ฟัง อภินิหารหลวงปู่ศุขเกสโรวัดปากคลองมะขามเฒ่า 1. วิชาแปลงร่าง หายตัวและวิชาเดินน้ำนี่คือเรื่องที่ทำให้หลวงปู่ศุขได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์สูงส่งเรื่องที่โด่งดังที่สุดคือการที่ท่านสามารถแปลงร่างเป็นจระเข้เพื่อข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาหรือแปลงเป็นเสือเพื่อขู่เหล่าอันธพาลและผู้ไม่ประพฤติชอบในแถบนั้นให้เกรงกลัวและกลับตัวกลับใจ อภิญญาทางโลกเล่ากันว่าท่านสามารถหายตัวได้โดยเฉพาะเมื่อมีคนเดินทางมาหาท่านจำนวนมากและท่านไม่ต้องการให้รบกวนการปฏิบัติของท่าน ท่านจะหายวับไปจากสายตาของผู้คนอย่างง่ายดายมีบันทึกว่าท่านเคยเดินเหยียบย่ำบนผิวน้ำได้อย่างน่าอัศจรรย์ โดยที่จีวรไม่เปียกน้ำเลยเป็นการแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ลูกศิษย์และชาวบ้านได้ประจักษ์ 2. ปลุกเสกวัตถุให้มีชีวิตอภินิหารที่โดดเด่น และเป็นที่มาของวัตถุมงคลอันล้ำค่าของท่าน คือการปลุกเสกสิ่งของต่างๆให้เคลื่อนไหวได้ เสกหัวปลีให้เป็นกระต่ายเรื่องเล่าในตำนานกล่าวว่าเมื่อครั้งที่ท่านกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ขณะนั้นท่านทรงพระเยาว์มาเป็นศิษย์หลวงปู่ได้ทดลองวิชาโดยการเสกหัวปลีให้กลายเป็นกระต่าย กระโดดโลดเต้นหรือเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อตัวแตนเพื่อแสดงถึงพลังอำนาจจิตที่สามารถให้สิ่งที่ไม่มีชีวิตกลายเป็นสิ่งมีชีวิตได้การสร้างและปลุกเสกพระเครื่อง พระเครื่องของหลวงปู่ศุขเช่น พระพิมพ์สี่เหลี่ยมประภามณฑล หรือพระพิมพ์อื่นๆมีพุทธานุภาพด้านคงกระพันชาตรีและแคล้วคลาดสูงมากผู้ที่บูชาต่างมีประสบการณ์รอดพ้นจากภัยอันตรายอย่างเหลือเชื่อโดยเฉพาะเรื่องอาวุธและอุบัติเหตุ 3. อภินิหารที่เกี่ยวกับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ศิษย์เอกท่าน ความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์และอาจารย์คู่นี้สร้างเรื่องราวอภินิหารไว้มากมาย วิชากรรมบังกาย หลวงปู่ศุขได้ถ่ายทอดวิชาสำคัญให้กับเสด็จเตี่ยเช่นวิชากำบังกายหรือวิชาหายตัวซึ่งช่วยให้พระองค์ทรงรอดพ้นจากภัยอันตราย ในการเดินทางและปฏิบัติภารกิจหลายครั้ง การที่เสด็จเตี่ยทรงให้ความเคารพนับถือหลวงปู่ศุขอย่างสูงสุดและเดินทางไปมาหาสู่กันบ่อยครั้งเป็นเครื่องยืนยันถึงความลึกซึ้งในวิชาอาคมที่หลวงปู่ได้ถ่ายทอดให้การแสดงอิทธิฤทธิ์ปราบผี ปราบโจรในช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่อาณาบริเวณวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่อนข้างเปลี่ยวและมีอันธพาลชุกชุม หลวงปู่ได้ใช้อำนาจจิตและวิชาอาคมในการรักษาความสงบ มีเรื่องเล่าว่าโจรที่คิดจะเข้ามาก่อเหตุในบริเวณวัดหรือหมู่บ้านจะต้องเจอเหตุการณ์แปลกประหลาดเช่นถูกพลังงานลึกลับผลักดันออกไปหรือเกิดอาการหลงทางอยู่ในป่าอย่างไม่สามารถหาทางออกได้ อภิญญาของหลวงปู่ศุขเกสโรเป็นเรื่องราวที่ผสมผสานระหว่างอิทธิฤทธิ์ทางไสยศาสตร์การแปลงกายการเสกสิ่งของเข้ากับอำนาจจิตอันแก่กล้าทางธรรมการเดินน้ำการปลุกเสกวัตถุมงคล ซึ่งทำให้ท่านได้รับการยกย่องเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้มีวิชาอาคมสูงสุดแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาในยุคนั้นครับคุณผู้ฟัง